เดี๋ยวในช่างอ่านให้ฟังนะ
พร้อมแล้วครับหัวหน้าช่าง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูมิเอรดีครับก่อนที่พวกเราจะมาเป็นช่างผมก็เป็นคนถ่ายรูปครับ
ก่อนที่ผมจะมาเป็นช่างผมเป็น คนวัดระยะทางจากระดับความสูง จากระดับน้ำทะเลครับ
เอาหมวกไหมเอาหมวกไหม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวีรเดชอนุรักษ์ครับเล่นชื่อการ์ตูนครับขอไปเป็นช่างผมรับหน้าที่เป็นคนถือทิศทางกับ คนถือ GPS ครับ
ก่อนที่ผมเป็นช่างนะครับผมก็เป็นคนวัดพิกัดครับจาก GPS ครับ
ที่เนี่ยนะ ที่เนี่ย
สุพนัทปิติกูครับชื่อเล่นชื่อเอเจครับ
เพื่อนผู้ปกครองเดินมาที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกคลองแก้วก็จะ มีสัตว์ชื่อทากจะดูดเลือดวิธีป้องกันคือต้องใส่ถุงกันทากและ ทางอาจจะลื่นได้ ถ้าจะออกมาอากาศเวลาอากาศชื้นหรือถ้าฝนตกทากก็จะออกมาเยอะครับ
ก็ถามที่นี่แต่ถามตอนไหน
เนี่ยเดี๋ยวพอมาถึงตาตูนนะตาตูนก็พูดเลย
ที่จะแล้วก็ตูนก็ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ฝากบ่วงมาถึงที่นี่ แล้วก็ ขอบคุณที่มาลองดูพวกเราครับ
คุณพ่อคุณแม่ชอบจุดไหนมากที่สุดครับ
ตอบหน่อยค่ะชอบจุดไหนมากที่สุดคะคุณพ่อคุณแม่
ชอบทุกจุดลูก
ทุกจุดเลยตูนเขาตอบแล้ว
พาย
ตูน ตอก ไม่ได้ตอกบางป้ายแต่ตูนนั่งเฉยๆ เพราะครูเอาแต่ตอกคนเดียวตลอดและตูนตอกบางป้ายประมาณอย่างเช่นตอกป้ายต้นไม้ใส่เสื้อ หน้าของไม้ป่ายแต่เป็นต้นครับ ตูนรู้สึกเหนื่อยเบื่อ สนุกแล้วก็เหนื่อยด้วยครับ
ครบทุกรส
ผู้ปกครองเข้ามาที่น้ำตกคอแก้วและจะเห็นความสวยงามของพื้นป่ารอบข้างๆทั้งสองข้าง
ก็ขอขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์แวะมาที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ถ่ายวิดีโออยู่
หมดยังช่างหมดแล้วเหรอครับ